ลากมาทำไมเนี่ย
พรุ่งนี้ใครมาโรงเรียนเช้าให้ไปให้อาหารทำด้วย
อืม อาหารเช้าของแกอยู่ไหนฮะ
นี่ไง
ไม่ให้อาหารปลาเหมือนกันเหรอ คือ ถ้าเกิดแกกดดันน่ะเดี๋ยวฉันออกไปเองก็ได้นะ
ไม่เป็นไร แกมาก่อนอะ งั้นเดี๋ยวฉันไปเองละกัน
สีน้ำไม่ต้องหนีแล้ว พี่กับฟลุตเข้าใจ ว่าสีน้ำต้องการอะไร
แต่สีน้ำไม่อยากคุยเรื่องนั้นตอนนี้ค่ะ
พี่จะไม่กดดันสีน้ำแล้ว กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ
พี่บอกว่าจะไม่กดดันสีน้ำ แต่สิ่งที่พี่ทำอยู่เนี่ยมันกดดันสีน้ำไหมครับ
ผมทำไม่ถูกต้องเหรอ
รับอะไรดีครับ
อืมขอเป็นอเมริกาโน่แล้วกันค่ะ
อ๋ออเมริกาโน่มีครับ แต่ว่าถ้าทำอเมริกาโน่ให้แล้วจะรับอเมริกันบอยด้วยไหมฮะ
ขอเป็นอเมริกาโน่อย่างเดียวก็พอค่ะ หน้าแบบพี่ หนูไม่รับดีกว่า
แล้วแต่เหอะ
พี่ลานาพี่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  มีปลาทองพูดได้
ขอหวยได้หรือเปล่า
ไม่รู้แต่ว่าน่าจะได้
เอาดีๆโชว์
เออก็ งั้นผมไปขอก่อนแล้วกัน
ไปด้วย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กาแฟค่ะ
ชงเองเลยอ้วน
เอ้า
นี่ไงพี่ ไอ้โป้งมันพูดชื่อตัวเองอยู่
ยังไงวะ ไหนบอกว่ามันใบ้หวยได้ไง
เอ้า นี่มันก็ไปได้เนี่ยดูดิดูปากมัน สอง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 
ตลกจังเลยตลกจัง
โอ๊ย
ขอเบิ้ลหน่อยขอเบิ้ลหน่อยสองไงสองก็คือสองทู่ทู่
เออ
มันไม่ได้พูดสองเว้ยมันพูดแบบนี้
เออรู้แล้วอยู่ที่บ้าน
ไอ้โจ เรียกพี่มาเรื่องอะไรก็ไม่รู้
เจ็บหัว
นี่ พวกพี่ๆสบายกันเกินไปไหมครับ นี่นึกว่าอยู่บ้านกันเหรอ
โอ้พี่ก็เมื่อวานเขาปิดไฟช่วยโลกกันน่ะผมถึงรีดเสื้อไม่ได้นี่ไงเลยต้องมารีดที่นี่
ใช่บ้านผมก็ปิดไฟหมดอดเล่นเกมไปเนี่ยวันนี้ขอจัดหนักเลยเถอะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรสักคำเลย แต่ว่าแต่ บะหมี่ได้กินได้ไหม
แม่หิวหิว
จัดเลยพี่
จัดนะ
เอาเลยเอาเลย
นี้แล้วกัน
อยากกินรสอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่เอา
มาเรื่องมาก
พวกคุณไม่ควรใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่คายพลังงานความร้อนต่อสิ่งแวดล้อมในห้องแอร์แบบนี้นะครับ
อะไร คายคายอะไรอาจารย์
ก็อย่างเตารีด แล้วก็เครื่องทำน้ำร้อนของคุณมันทำให้แอร์ทำงานหนัก
แต่ผมต้องรีดเสื้อครับอาจารย์เหลือตัวสุดท้ายแล้วครับ
ผมก็ต้องทำงานครับ
แต่ตะกี้ผมได้ยินเสียงเกมนะครับ เอาล่ะ เอาเป็นว่าสิ่งไหนจำเป็นเนี่ยก็ใช้ไป แต่สิ่งไหนไม่จำเป็นเนี่ย ก็ควรที่จะปิดซะ อย่างทีวีเนี่ย เปิดไว้ก็ไม่มีใครดู มันเปลืองไฟนะครับ แล้วก็กาต้มน้ำเนี่ย ใช้เสร็จแล้วก็ควรที่จะถอดปลั๊กออก แล้วก็ไอเตารีดเนี่ยก็
ครับครับใกล้เสร็จแล้วครับอาจารย์
ใกล้เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้ครับ เพราะความร้อนที่เหลือเนี่ย มันยังคงรีดผ้าได้อยู่
ครับ อาจารย์ ทำอะไรอ่ะ นี่ตู้ปลาผมนะครับถ้าเกิดอาจารย์ถอดปลั๊กเนี่ยปลาผมซีม่องเท่งนะ
ผมทราบครับ เอาเป็นว่าเสร็จแล้วก็รีบเก็บของแล้วกลับบ้านไปซะ เดี๋ยวผมจะมาเช็คอีกรอบ
ครับอาจารย์
ไอ้อาจารย์คนนี้มันเยอะจังวะ
แต่อาจารย์เขาก็พูดถูกนะพี่นี่ขนาดผมปิดสวิตช์เตารีดไปแล้ว ผมยังรีดผ้าเรียบอยู่เลย
แล้วยังไงวะพี่ถึงเราจะประหยัดไฟแค่ไหนเราก็ต้องจ่ายค่าเทอมเท่าเดิมอยู่ดีอะ
อาจารย์ทำอย่างเงี้ย มันล้ำเส้นเกินไปแล้วนะเว้ย อืม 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 อืม
นี่ไอ้โชคไอ้แดนมันเอาจริงว่ะ
ผลจากความร่วมมือร่วมใจปิดไฟหนึ่งชั่วโมงให้โลกพักกิจกรรม Earth Hour ทำให้กรุงเทพมหานครลดการใช้ไฟฟ้าลงได้ สองพันยี่สิบ เมกะวัตต์ หรือคิดเป็นเงินที่ประหยัดลงได้ แปดล้านสามหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบสี่ บาท เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้ไฟฟ้าสูงสุดในปีที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังสามารถลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงได้ถึง หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด ตัน